ย ที่เนี่ยอินโดนีเซียนะ ดังนั้นเดี๋ยวค่อยตามกันนะครับ ว่าความหมายอันนี้เนี่ยมันเป็นยังไง สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับ เปิดต้นสัปดาห์มามีเรื่องให้พูดคุยกันอีกแล้วครับ โดยเฉพาะแฟนๆเมืองทองก็คงจะสงสัย ผมเองก็สงสัยไม่แพ้พวกคุณหรอกครับ กับข่าวของเนม่าอินโด นักเตะอย่างเฟบรีฮาริยาดีปีกในวัย ยี่สิบสี่ ปีที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ของอินโดนีเซียไปแล้ว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทุกๆมุมนะครับ เท่าที่ผมมองเห็นในตัวนักเตะคนนี้ว่าความน่าสนใจในกรณีที่เมืองทองเล็งไว้จริงๆ หรือถ้าไม่ได้เล็งในวันนี้ผมอยากจะบอกอะไรให้เมืองทองได้รู้ว่านักเตะคนนี้ก็เป็นดีลที่น่าสนใจและไม่เสียหายสำหรับการเสริมทัพเข้ามาก่อนที่โปรแกรมนัดที่ห้าจะเริ่มขึ้นครับจริงๆ แรกเริ่มเดิมทีข่าวนี้ไม่ได้มาจากสื่ออินโดนีเซียนะครับ แต่เกิดขึ้นจากเพจรักเมืองทอง ซึ่งเป็นแฟนเพจของแฟนบอลกิเลนผยองที่ตามติดทีมรัก แล้วก็ทำข่าวได้ดีด้วย จากนั้นสื่อไทยก็ไปเอาข่าวจากเพจนี้มาออกครับ แต่ว่าไม่ได้อ้างอิง สื่ออินโดเนี่ยก็ไปอ้างอิงจากสื่อไทย แล้วก็เอาไปแปล แล้วสื่อไทยก็ไปแปลจากสื่ออินโดมาอีกทีนึง อุ้ยฟังแล้วงงครับ แต่สุดท้ายมันก็คือ Inception ซ้อน Inception อีกทีนึงคือไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นมาจากไหนแล้วครับ เพราะว่ามันก๊อปกันไปก๊อปกันมา แต่วันนี้เนี่ยผมขอชื่นชมนะครับ แอดมินเพจ แล้วก็กล้าพูดเลยว่าที่ผมนำประเด็นเรื่องนี้มาเล่า เพราะหนึ่งมีคนสนใจและสองที่นี่เป็นคนเปิดประเด็น ดังนั้นเนี่ยผมได้ข่าวจากเพจนี้เหมือนกัน แล้วเห็นว่าเอาละในเมื่อมีคนน่าสนใจแล้วถามเรามา เราก็เลยจะเล่าให้ฟัง ดังนั้นก็คงต้องให้เครดิตกับเพจนี้แหละครับ ที่เขาเปิดประเด็นขึ้นมาแล้วแน่นอนนะครับ ผมเป็นคนนำมาต่อยอด ก็คงจะเล่าในมุมมองที่เราจะต้องเพิ่มเติม ให้เห็นภาพชัดเจนว่าเมืองทองจะได้ประโยชน์อะไรจากดีลนี้ แล้วที่อินโดนีเซียเนี่ยนักเตะคนนี้โด่งดังขนาดไหน แล้วบอลอินโดนีเซียเนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยมีความผูกพันกับประเทศไทยอย่างไร เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังแล้วจะได้รู้ว่านักเตะคนนี้ถ้ามาสร้างปรากฏการณ์ในไทยมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะเป็นดีลที่ทำให้ธุรกิจของเมืองทองโตไปอีกขั้นหนึ่งครับ ปัจจุบันอย่างที่ทราบกันเมืองทองก็ไม่ได้เป็นทีมแบบในอดีตเหมือนปี สองพันสิบหก ที่มีซูเปอร์สตาร์ล้นทีม ตัวรุกสุดโหดอย่างชนาธิป ธีรศิลป์ อาดิศักดิ์ไกรสอน หรือว่าเฮเบตตี้เฟอร์นันเดสที่มาเสริมตอนหลังเนี่ย พวกนี้ก็หายหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่ชุด สองพันสิบหก เป็นต้นมาเนี่ยดาวดังทั้งหมดเนี่ยก็ไม่เหลือใครแล้ว อดิศรพรหมรักหรือว่าสารัชอยู่เย็นอย่างที่ทราบกันก็ไปเรียบร้อย เป็นสภาวะที่กิเลนผยองนั้นไร้แข้งซูเปอร์สตาร์ที่จะดึงดูดแฟนบอลเข้ามา ฉะนั้นครับด้วยสไตล์การเล่นของเฟบรีฮาริยาดีที่มีความหวือหวากล้าลากกล้าลุย แล้วก็เพิ่มมิติให้ทีมได้แน่ๆ ถ้าเกิดว่าเขาปรับตัวได้ ด้วยการเป็นผู้เล่นโควต้าอาเซียนครับจึงทำให้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเพราะว่าณวันนี้ก็เสริมเข้ามาในบ้านเราได้ไม่จำกัดแถมยังส่งลงสนามได้พร้อมกันถึงสามคนด้วยทำไมกิเลนผยองจะเหล่ไม่ได้ต่อให้ไม่สนใจแต่ณวันนี้พอมันมีข่าวขึ้นมาผมเชื่อว่าผู้บริหารก็ต้องเหลียวหลังมองบ้างเลยครับยังไงก็ต้องคิดและแม้ว่าตอนนี้เมืองทองจะมีผู้เล่นโควต้าอาเซียนทั้งดังวันเลิมประตูทีมชาติเวียดนามไดซุเกะซาโตะแบ็กซ้ายทีมชาติฟิลิปปินส์ที่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นรวมถึงเจสซี่เคอร์แรนแบ็กขวาสัญชาติออสเตรเลียฟิลิปปินส์ที่ปล่อยให้กับอุดรยืมตัวไปทุกวันนี้ก็ยังรอการผ่านเงื่อนไขเป็นโควต้าอาเซียนทุกคนที่เอ่ยชื่อกันมาก็ต้องยอมรับนะครับว่าผลงานในสนามณวันนี้ก็ยังไม่คุ้มกับเงินที่จ่ายไปส่วนในแง่การตลาดยิ่งแล้วใหญ่ครับดังแค่ข่าวเปรี้ยงเดียวแต่สุดท้ายสิ่งที่เมืองทองต้องการคือ income ครับรายได้เข้ามาโอกาสในการได้ผู้สนับสนุนที่เป็นสินค้าจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็กระแสแฟนบอลในอาเซียนที่ซื้อทัวร์มาเชียร์นักเตะชาติของตัวเองที่สนามแล้วก็มีโอกาสได้ยอดจากการขายเสื้อแล้วก็ของที่ระลึกซึ่งที่ผ่านมามันพลาดเป้าไปหมดครับไม่เป็นอย่างที่คิดแม้แต่ในรายของอ่องทูกองหน้าพม่าที่ย้ายมาจากเทโรเราก็คิดว่าเรียกแฟนบอลพม่าที่มาทำงานในไทยให้เข้าสนามได้มากมายชัวร์ๆเพราะตอนที่ผมนั้นไปดูเกมที่บุญญจินดามองกอโลเงินนั้นแก้ปัญหาให้แฟนบอลพม่าเชื่อมต่อกับสโมสรได้ดีมากแต่สุดท้ายในทางกฎหมายมันก็มีปัญหากับการออกนอกพื้นที่ของแรงงานต่างด้าวอยู่เช่นกันโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพทำให้แม้ฐานแฟนบอลพม่าจะเยอะแต่ก็ไม่ใช่จะเดินทางไปเชียร์ได้อย่างอิสระประกอบกับความต่อเนื่องในสนามของอ่องทูที่สอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวหลักไม่ได้ด้วยก็เลยเป็นดีลที่ได้แค่เกือบปังแต่สุดท้ายแป๊กจนเขานั้นต้องย้ายกลับประเทศไปคราวนี้ในเคสของเฟรบี้ฮาริยาดีครับดาวดังแห่งวงการลูกหนังอินโดนีเซียที่ผมมองว่าน่าสนใจกับเมืองทองอย่างไรในแง่ของกระแสการตลาดที่น่าจะจุดติดได้ดีกว่าโควต้าอาเซียนทุกคนที่เมืองทองมีอยู่ณขณะนี้ก็คือยอดผู้ติดตามใน ไอ จี ส่วนตัวของเขาครับใครจะไปเชื่อครับผมเข้าไปดูช็อกเลยครับแม่เจ้าคนตามมันเกือบสองล้านคนนะครับและต้นสังกัดอย่างเปอร์ซิบบันดุงทีมเก่าแก่ของลีกก็มีคนติดตามมากกว่าสิบล้านคนนี่แหละครับความบ้าบอลของคนอินโดนีเซียที่ติด top three ของโลกพอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่านอกจากฝีเท้าที่เป็นแข้งเบอร์ต้นๆในประเทศตอนนี้สำหรับนักเตะอายุประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ที่พร้อมจะพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นตัวหลักได้อีกเนี่ยมันมีโอกาสมากจริงๆที่เขานั้นจะได้รับการติดตามและคุณคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดฮาริยาดีย้ายมาเมืองทองจริงๆมันจะเกิดอะไรขึ้นเมืองทองจะได้อะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายเสื้อซึ่งแบรนด์ใหม่ที่ชื่อว่าชูตที่เป็นธุรกิจของเมืองทองเองเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยจะตีตลาดที่แดนอีเหนาด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่แบรนด์เสื้อผ้าส่วนใหญ่ต้องการผมบอกเลยครับ และแฟนบอลอินโดนีเซียแน่นอนจะมาเชียร์ถึง เอส ซี จี Stadium อาจจะไม่ได้มากมายมหาศาลแต่แฟนบอลอินโดที่ดูผ่านการถ่ายทอดสดเหล่าสปอนเซอร์ที่ติดป้ายข้างสนามหรือว่าบนเสื้อแฮปปี้แน่นอนครับ เพราะว่าแบรนด์ของคุณนั้นจะได้ผ่านสายตาไปถึงเพื่อนบ้านในอาเซียนด้วย ทุกวันนี้นะครับสโมสรในไทยเนี่ยจะหยิบเงินจากกระเป๋าแฟนบอลในประเทศมันไม่พอแล้วครับ เค้กก้อนธุรกิจฟุตบอลมันเท่าเดิมแล้วก็น้อยกว่าเดิมด้วย และแน่นอนว่าตลาดอินโดยังไม่มีใครเริ่มแบบจริงจัง และเป็นสิ่งที่น่าลุ้นน่าลองมาก เหมือนที่ในอดีตครับ นักเตะไทยเนี่ยก็เคยไปโกยเงินในอินโดมาแล้วหลายคน ทั้งสินทวีชัย หทัยรัตนกุล สุชาวนุชนุ่ม นี่คือสองคนที่เล่นกับเปอร์ซิบบันดุง ต้นสังกัดของทางฮาริยาดีในปัจจุบัน รวมถึงหลายสโมสรก่อนหน้านี้ ก็เคยคว้านักเตะในบ้านเราไปค้าแข้งทั้งไพฑูรย์เทียบมา ยุทธจักรก้อนจันทร์พิพัฒน์ต้นกัญญารวมถึงวรวุฒิวังสวัสดิ์สมัยก่อนเนี่ยก็ไปในสัญญายืมตัวระยะสั้น แต่ก็ได้ค่าเหนื่อยหลักแสนย้อนไปหลายปีที่แล้วถือว่าเยอะอยู่นะครับ โอเคล่ะครับ ในอดีตศึกไทยลีกเราก็เคยมีนักเตะอินโดมาเล่นเหมือนกันทั้งอิรฟานบัชดิม มาชลบุรี แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ปังอย่างที่คิด วิกเตอร์อิกโบเนโฟ ที่ล่าสุดปีที่แล้วเล่นให้กับปตทระยอง รวมถึงทางทาเรนปูฮิริ ปีกสายอินฟลูเอนเซอร์ที่มีแค่ยอดวิวครับ แต่สุดท้ายเนี่ยท่าเรือดึงมากลับโชว์ฟอร์มไม่ออกครับ แล้วก็มียาโตบัสนาที่เล่นให้กับสุโขทัยและตอนนี้อยู่กับประจวบ ก็ลองคิดดูนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยที่มาแล้วไม่ค่อยเกิดทั้งที่เป็นอินโดนีเซีย เพราะว่าเขาอาจจะไม่ใช่อินโดนีเซียแท้ๆครับ เป็นลูกครึ่งเนเธอร์แลนด์บ้าง หรือว่ามาจากเกาะต่างๆบ้าง ที่เห็นโอเคหน่อยก็คงจะมีเซจิโอฟานไดครับ กองหน้าลูกครึ่งอินโดเชื้อสายดัชที่เคยอยู่กับสุพรรณบุรี ตอนนั้นเนี่ยนะครับ สุพรรณบุรีสามารถขายเสื้อในแบรนด์วอริกได้ถึง ห้าพัน ตัวนะครับ เป็นยอดที่เกิดมาจากฟานไดแล้วก็มีแฟนบอลอินโดนีเซียมาเชียร์ถึงสุพรรณด้วย ถึงแม้จะไม่ได้มากมาย แต่ก็ถือเป็นความสำเร็จของสโมสรณเวลานั้น แน่นอนว่าความ Impact จะต่างจากเฟบรีฮาริยาดีซึ่งตอนนี้ก็เป็นตัวท็อปของทีมชาติ ในวันเจอไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงมีชื่อเป็นแค่ตัวสำรองในเกมบอลโลกรอบคัดเลือกที่เราบุกไปชนะเขา สามศูนย์ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้โอกาสลงเป็นตัวจริงหลังจากที่อินโดนีเซียนั้นตกรอบนะครับในการคัดเลือกบอลโลกก็ลงเล่นเป็นกองหน้าในระบบ สี่ สี่ สอง ครับในเกมบอลโลกล่าสุดเลยที่แพ้ให้กับมาเลเซียในการบุกไปเยือนเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนปีที่แล้ว นี่คือโอกาสของเขาหลังจากนี้และเชื่อว่านักเตะในวัย ยี่สิบสี่ เล่นเกมรุกด้วยสไตล์การเล่นที่หวือหวาซึ่งเป็นตำแหน่งที่แฟนบอลอยากดูและพอได้ดูคลิปที่ตัดช็อตเด็ดของเขามาเนี่ยโดยรวมก็ทำให้ผมนึกถึงสองนักเตะกิเลนผยองในยุคหนึ่งครับถ้าความเร็วในจังหวะกระชากบอลแบบนี้เนี่ย เฟบรี ฮาริยาดีก็จะคล้ายๆกับเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์แต่ถ้าเกิดนึกถึงการ turn บอลการหมุนตัวการสับขาลีลาแบบนี้ก็นึกถึงไกลไม่ได้ครับนอกจากจักรพันธ์พรใสในวัยหนุ่มสมัยที่ทั้งคู่นะครับเล่นให้กับเมืองทองในยุคแชมป์ไทยลีกไร้พ่ายปี สองพันสิบสอง นี่คือส่วนผสมของเฟบรี ฮาริยาดีกับสองนักเตะไทยที่ผมคิดว่าเออมิติแบบเนี้ยเมืองทองน่าจะต้องการเอามาไม่ใช่เพียงแค่สีสันแต่ระบบการเล่นของกาม่า สามห้าสอง ตัวริมเส้นเร็วๆแบบนี้มีผลกับจังหวะโต้กลับซึ่งเมืองทองจะต้องเล่นสไตล์แบบนี้แน่ๆในการกลับมาผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจอีกหนึ่งคนเหมือนกันครับผู้สื่อข่าวที่อินโดนีเซียนะครับที่ผมมีโอกาสได้พูดคุยเขาบอกว่าเฮ้ยดีลเนี้ยมันน่าสนใจนะแล้วก็หวังเหมือนกันว่ามันจะไม่ใช่เพียงแค่ข่าวลืออยากให้เป็นเรื่องจริงเพราะว่าการย้ายมาเมืองไทยของฮาริยาดีจะเป็นประโยชน์อย่างมากทั้งสองฝ่ายเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองทองเนี่ยนะครับก็จะได้ฐานแฟนบอลกลุ่มใหม่ที่เพิ่มอีกเยอะและแน่นอนเสื้อของเมืองทองจะเป็นที่ต้องการของแฟนบอลอินโดนีเซียเบื้องต้นเขาการันตีบอกออเดอร์ต้องมีอย่างน้อย หนึ่งพัน ตัวแน่ๆและหากดีลนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ยนะครับคุณคิดดูเสื้อเมืองทองฤดูกาล สองพันยี่สิบ เนี่ยราคาเต็มตัวละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทล่าสุดในช็อปออนไลน์เมืองทองเนี่ยเหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับแต่รวมทั้งหมดและตีกลมๆไปเลยเอาราคาเต็มถ้าขายได้พันตัวเนี่ยก็ได้เกือบล้านแล้วนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทขณะที่เฟบรี ฮาริยาดีคือสตาร์ดังของเปอร์ซิบบันดุงราคาในการซื้อขายก็คงจะไม่ถูกแน่นอนแต่ขึ้นชื่อว่าธุรกิจฟุตบอลครับถ้าผลประโยชน์มันลงตัวการเริ่มต้นด้วยสัญญายืมตัวก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันคุณดูภาพนี้นะครับหลังมีข่าวกับเมืองทองเปอร์ซิบบันดุงรีบลงภาพนี้ใน ไอ จี สโมสรแม่นี่แหละครับโลกของฟุตบอลครับมันต้องตอบโต้กันแบบนี้ครับการใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการขับเคลื่อนนะครับจริงไม่จริงไม่รู้แต่ที่แน่ๆข่าวสารมันไปถึงประเทศอินโดนีเซียแล้วและเมืองทองจะขยับตัวอย่างไรจะออกมาปฏิเสธหรือเปล่าก็คงต้องติดตามหลังจากนี้เพราะที่ผ่านมานะครับคุณโรนัลดิซื่อวาจาเองก็เคยออกให้สัมภาษณ์แล้วนะครับว่าจริงๆเนี่ยสนใจผู้เล่นอาเซียนมาเติมเต็มในสโมสรอยู่แต่ว่ามีข่าวกับยะโฮก่อนหน้านั้นว่าติดต่อขอผู้เล่นของยะโฮมาเล่นกับสโมสรซึ่งไม่รู้ว่าสุดท้ายจะไปจบที่ใครแต่ที่แน่ๆวันนี้มีข่าวผูกพันกับนักเตะจากอินโดนีเซียก็เป็นหนึ่งดีลที่ไม่ได้เสียหายและที่บอกสัญญาหมดสิ้นปีนี้นักข่าวที่อินโดนีเซียเนี่ยเขาก็บอกแล้วก็ให้ข้อคิดที่มันน่านึกถึงตามนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยที่เนี่ยอินโดนีเซียนะดังนั้นเดี๋ยวค่อยตามกันนะครับว่าความหมายอันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงและเดี๋ยวเรารู้กันว่าอันเนี้ยจริงไม่จริงเดี๋ยวผมจะติดตามข่าวนี้ให้ในเมื่อทุกคนสนใจดังนั้นผมไม่สนใจไม่ได้หลังจากที่เงียบไป ไปสืบค้นข้อมูลมาณวันนี้ได้เท่านี้ก่อน แต่หลังจากนี้ถ้ามันชัดเจนจริงๆ เราจะมาเล่าให้ฟังใหม่ เดี๋ยววันพุธนี้ตลาดซื้อขายไทยลีกครับ เดี๋ยวจะวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งในกรณีมีความคืบหน้าของเฟบรี ฮาริยาดี วันนี้เอาเรื่องนี้ไปคุยกันก่อนและอย่าลืมครับ คิดเห็นอย่างไรกับนักเตะคนนี้ มีข่าวสารอะไรบ้างที่ผมอาจจะตกหล่นไป ผมไม่ได้รู้ทุกเรื่องครับ มาช่วยกันตามหาดีกว่าว่านี่คือเรื่องจริงหรือไม่ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกัน ทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้ง เบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับ สาม ช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ IG แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทุกคอนเทนต์ของเราใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามจะได้ทราบว่าเราลงคอนเทนต์ใหม่เมื่อไหร่ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ